หมอถึงกับช็อกเมื่อเห็นสิ่งนี้ อาการขาอ่อนแรงของคุณอาจไม่ใช่แค่อายุ แต่คือสัญญาณเตือนว่าคุณอาจจะเดินไม่ได้อีกเลยตลอดชีวิต
โชคดีครับ ในคลิปนี้ผมจะเปิดเผย 5 อาหารเทพที่ช่วยกู้คืนกล้ามเนื้อขาที่ตายแล้ว ให้ฟื้นกลับมาเดินปลอได้เหมือนวัยหนุ่มสาวอีกครั้ง ข้อมูลนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ ก่อนที่ผมจะเฉลยความลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องวัยแห่งความสุขไว้ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ พ่อแม่แม่อายุเท่าไหร่กันบ้างครับ แล้วรับชมคลิปนี้จากจังหวัดอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้รู้จักและทักทายกัน
ลงบุญสิครับ แกเคยชะล่าใจคิดว่าแค่อาการขาอ่อนแรงตามวัยคงไม่เป็นไร แต่แกไม่รู้เลยว่า ภาวะกล้ามเนื้อทรุดแบบเงียบๆกำลังกัดกินแกอยู่ วันหนึ่งแกแค่ลุกจากเตียง แล้วเข่าทรุดล้มลง ครั้งเดียวเท่านั้นครับที่เปลี่ยนชีวิตแกไปตลอดกาล จากคนที่เคยเดินเหินได้ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องนอนมองเพดาน รอให้ลูกหลานมาป้อนข้าวป้อนน้ำ ขาที่เคยใช้งานได้ลีบเล็กจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ความเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่แผลที่ล้ม แต่คือความเสียใจที่ไม่ได้ดูแลการกินให้ดีตอนที่ยังมีโอกาส อย่าปล่อยให้เรื่องเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมคือคุณหมอสุทน ถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุที่รู้สึกว่าแรงขาของตัวเองกำลังลดลง คลิปนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปอย่างสิ้นเชิง เพราะสาเหตุที่ทำให้หลายคนเสียกำลังขาหลังอายุ 60 ปี ไม่ได้เกิดจากแค่อายุที่เพิ่มขึ้น แต่มันคือกระบวนการสลายตัวทางเคมีที่เกิดขึ้นเงียบๆลึกลงไปในเส้นใยกล้ามเนื้อ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่า ภาวะกล้ามเนื้อทรุดแบบเงียบๆ รายงานวิจัยทางการแพทย์จากสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยชี้ว่า หลังอายุ 60 ปี ร่างกายจะผลิตโปรตีนที่ใช้ซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อขาได้น้อยกว่า 99% นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการลุกขึ้นเดินไกลหรือขึ้นบันไดถึงเริ่มรู้สึกหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะขาของคุณอ่อนแรง แต่เป็นเพราะเส้นใยกล้ามเนื้อของคุณขาดสารอาหารที่จำเป็น แต่ข่าวดีก็คือ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ค้นพบว่าการกินอาหารบางชนิดทุกวัน สามารถปลุกเซลล์กล้ามเนื้อที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น เพิ่มการไหลเวียนเลือดบริเวณขา และฟื้นฟูกำลังได้แม้แต่ในผู้ที่มีอายุมากกว่า 90 ปี ผู้เข้าร่วมวิจัยที่กินอาหารเหล่านี้เป็นประจำทุกวัน กลับมาทรงตัวได้ดีขึ้น เดินเร็วขึ้น และมีความทนทานของขามากขึ้นภายในเวลาเพียง 8 สัปดาห์ ซึ่งหมายความว่า อายุไม่ใช่ปัจจัยที่กำหนดว่าคุณจะแข็งแรงได้แค่ไหน แต่อาหารที่คุณเลือกกินต่างหากคือกุญแจสำคัญ และสิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจก็คือ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่กลับกินผิดจากสิ่งที่ขาของพวกเขาต้องการอย่างสิ้นเชิง ในวิดีโอนี้ผมจะได้มาแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับอาหาร 5 ชนิด ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่า สามารถฟื้นฟูกำลังขา ปกป้องข้อ และเรียกคืนความสามารถในการเคลื่อนไหวได้จริง ไม่ว่าอายุจะมากแค่ไหน และอย่าพลาดช่วงท้ายของวิดีโอ เพราะอาหารหมายเลขหนึ่งคืออาหารที่ทรงพลังที่สุด จากการศึกษาพบว่าอาหารชนิดนี้สามารถช่วยเพิ่มการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ และการไหลเวียนเลือดได้มากกว่า 99% ในผู้ที่อายุเกิน 90 ปี หากคุณต้องการอ่านงานวิจัยต้นฉบับเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปหลังจากรับชมเสร็จ ก่อนเข้าสู่เนื้อหา หากคุณรู้สึกว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ กรุณาพิมพ์เลข1หรือคำว่าชอบในช่องคอมเมนต์ นั่นคือกำลังใจที่อบอุ่นที่สุดสำหรับทีมงานของเรา และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่องวัยแห่งความสุข และแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยที่อาหารลำดับที่ 5 เพราะทุกคำที่คุณกินอย่างถูกต้อง สามารถพาพละกำลังกลับคืนมาเร็วกว่าที่คุณคิด อันดับที่ 5 มันสเทศ อาหารอันดับที่ 5 ซึ่งสามารถช่วยคงพละกำลังของขาให้แข็งแรงแม้ในวัยเกิน 90 ปี อาจทำให้ใครหลายคนประหลาดใจ เพราะนี่ไม่ใช่อาหารที่มีโปรตีน แต่มันสเทศกลับเป็นพืชหัวที่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุในหลายพื้นที่ทั่วโลก รวมถึงชุมชนผู้สูงอายุในโอกินาวายาวนานหลายศตวรรษ เมื่อผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันโภชนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยทำการศึกษาพฤติกรรมการกินของกลุ่มผู้สูงวัยที่แข็งแรงที่สุด พวกเขาพบว่าผู้ที่รับประทานมันสเทศอย่างน้อยสัปดาห์ละ 4 ครั้ง มีเส้นใยกล้ามเนื้อชนิดที่ 2 มากกว่าผู้ที่แทบไม่กินถึง 60% ซึ่งเส้นใยกล้ามเนื้อชนิดนี้มีบทบาทอย่างยิ่งในการทรงตัว การเดิน และความคล่องตัวของขาในชีวิตประจำวัน
มันเทศยังมีเบต้าแคโรทีนในปริมาณสูง ซึ่งเป็นสารที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A และวิตามิน A พิเศษในการปกป้องไมโทคอนเดรีย หรือโรงงานพลังงานจิ๋วภายในเซลล์กล้ามเนื้อ เปรียบเสมือนการเคลือบกันสนิมให้กับเครื่องยนต์ ช่วยให้กล้ามเนื้อทนต่อการเสื่อมสภาพตามวัยได้ดีขึ้น เท่านั้นยังไม่พอ มันเทศยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม มันเทศขนาดกลางหนึ่งหัวให้โพแทสเซียมประมาณ 700 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อ และช่วยป้องกันอาการตะคริวที่ขาในตอนกลางคืน ปัญหาที่ผู้สูงอายุมักพบได้บ่อย โดยเฉพาะมันเทศสีม่วงสายพันธุ์โอกินาวาเบอร์1นั้น ยังมีสารแอนโทไซยานินสูง จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่า สารนี้สามารถเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อได้มากถึง 23% แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิธีการเตรียมมันเทศ หลายคนมักทำผิดโดยการปอกเปลือกทิ้ง ทั้งที่เปลือกมันเทศนั้นมีใยอาหารและกรดคลอโรจีนิกสูง ซึ่งช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันการพุ่งสูงของอินซูลิน ปัจจัยที่ทำให้กล้ามเนื้อถูกทำลาย ผู้เชี่ยวชาญด้านการมีอายุยืนจากญี่ปุ่นแนะนำว่า ควรนำมันเทศทั้งหัวไปนึ่งพร้อมเปลือกประมาณ 25-30 นาที จนกว่าจะนิ่มกำลังดี ไม่เละเกินไป วิธีนี้จะช่วยรักษาคุณค่าอาหารไว้ได้มากที่สุด และยังเพิ่มอัตราการดูดซึมเบต้าแคโรทีนได้ถึง 300%เมื่อเทียบกับการต้ม หรือการนำเข้าไมโครเวฟ หลังจากนึ่งเสร็จ ควรปล่อยให้เย็นลงเล็กน้อย แล้วรับประทานพร้อมไขมันดีเล็กน้อย เช่นน้ำมันมะกอก 1 ช้อนชา หรือซอสทาฮีนิ เพราะเบต้าแคโรทีนเป็นสารที่ละลายในไขมัน จำเป็นต้องมีไขมันเพื่อให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี ช่วงเวลาการรับประทานก็สำคัญ หากคุณกินมันเทศก่อนออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ใช้ขาประมาณ 2 ชั่วโมง ร่างกายจะได้รับพลังงานแบบคงที่ ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และยังส่งพลังงานเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อโดยตรง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด ควรรับประทานมันเทศขนาดเท่ากำปั้นวันละ1หัว อย่างน้อย 4 วันต่อสัปดาห์ และควรสลับรับประทานระหว่างมันเทศสีส้มกับสีม่วง เพื่อให้ได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วน ผู้สูงอายุจำนวนมากในโอกินาวารับประทานมันเทศตั้งแต่ช่วงเช้า ในรูปแบบบดคลุกกับมิโซะ ซึ่งช่วยเพิ่มโปรไบโอติก และส่งเสริมการดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์จึงไม่น่าแปลกใจเลย ผู้สูงอายุเหล่านี้มีกล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงเทียบเท่ากับชาวอเมริกันที่มีอายุน้อยกว่าถึง 30 ปี อันดับที่ 4 ปลาซาร์ดีน หากมันเทศคือรากฐานของความแข็งแรงของขาแล้วละก็ อาหารชนิดต่อไปจะเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงจรวดที่จะช่วยเร่งพลังให้ขาของคุณก้าวไปอีกระดับ อันดับที่ 4 คือปลาซาร์ดีน ปลาซาร์ดีนคืออาหารบำรุงขาที่ถูกประเมินต่ำสุดชนิดหนึ่งในโลก ทั้งที่ความจริงแล้วคุณค่าทางโภชนาการของมันสูงจนน่าตกใจ และงานวิจัยจำนวนมากชี้ชัดว่า มันมีผลโดยตรงต่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาในผู้สูงวัย การศึกษาระยะยาวโดยสถาบันโภชนาการผู้สูงอายุของประเทศสเปน ติดตามผู้สูงวัย 800 คนยาวนานถึง 5 ปี พบผลลัพธ์ที่ชัดเจนมาก เพียงแค่กินปลาซาร์ดีนสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ผู้ที่กินสม่ำเสมอมีอัตราการสูญเสียกล้ามเนื้อต้นขาน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่กินถึง 78%ผลนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะปลาซาร์ดีนอุดมไปด้วยโภชนาการที่ร่างกายผู้สูงวัยต้องการจริง ๆ ปลาซาร์ดีนมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ชนิด EPA และ DHA ในระดับสูง กรดไขมันทั้งสองชนิดนี้ถูกดูดซึมเข้าไปอยู่ในผนังเซลล์กล้ามเนื้อโดยตรง ทำให้เซลล์ยืดหยุ่น แข็งแรง และตอบสนองต่อสัญญาณการฟื้นตัวได้ดีขึ้น เหมือนเปลี่ยนชิ้นส่วนที่แข็งและกรอบเป็นยางที่ทั้งเหนียวและทนทาน นี่คือเหตุผลที่ผู้สูงวัยที่กินปลาซาร์ดีนเป็นประจำ มักมีพละกำลังขาที่เสถียรและไม่ล้มได้ง่าย นอกจากนี้ ปลาซาร์ดีนคือหนึ่งในอาหารไม่กี่ชนิดที่ให้สารอาหารครบชุด วิตามินดี แคลเซียม และโปรตีนคุณภาพสูงในคราวเดียว ปลาซาร์ดีนกระป๋องทั้งก้างหนึ่งกระป๋อง ให้แคลเซียมมากถึง 350 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ดูดซึมได้ง่ายมาก และยังให้วิตามินดีประมาณ 200 หน่วยสากล ซึ่งเป็นวิตามินที่ผู้สูงอายุจำนวนมากขาดโดยไม่รู้ตัว การขาดวิตามินดีทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ไม่เต็มที่ ขาอ่อนแรง และเพิ่มโอกาสหกล้มซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ของการบาดเจ็บในผู้สูงวัย
วิจัยยังพบว่าการเสริมวิตามินดีอย่างถูกต้อง สามารถเพิ่มแรงขาได้มากถึง 40%ภายใน 3 เดือน ถือว่ามากจนน่าทึ่ง โปรตีนของปลาซาร์ดีนยังแตกต่างจากปลาหลายชนิด เพราะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน โดยเฉพาะลิวซีน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนปุ่มเปิดระบบสร้างกล้ามเนื้อ ช่วยให้ผู้สูงวัยสามารถสร้างเนื้อเยื่อใหม่ได้ แม้จะอายุมากขึ้นก็ตาม นี่คือความลับที่ทำให้หลายคนรู้สึกขาแน่นขึ้น เดินมั่นคงขึ้นหลังจากกินปลาต่อเนื่องเพียงไม่กี่สัปดาห์ อย่างไรก็ตาม ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย กลับกินปลาซาร์ดีนผิดวิธี สิ่งสำคัญคือต้องเลือกปลาซาร์ดีนที่บรรจุในน้ำแร่ หรือในน้ำมันมะกอก หลีกเลี่ยงชนิดที่อยู่ในน้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันพืชที่ก่อการอักเสบ เพราะไม่เพียงทำลายคุณค่าของโอเมก้า 3 แต่ยังรบกวนกระบวนการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อด้วย ปลาซาร์ดีนจากทะเลน้ำเย็น เช่น แอตแลนติก จะให้โอเมก้า 3 สูงเป็นพิเศษ และเหมาะกับผู้สูงวัยที่ต้องการบำรุงกำลังขา วิธีกินที่ดีที่สุดคือกินทั้งก้าง เพราะก้างอ่อนๆนั่นแหละคือแหล่งแคลเซียมชั้นดี ถ้ายังไม่คุ้นกับรสชาติ สามารถบดให้เนียน แล้วคลุกกับน้ำมะนาวเล็กน้อย ช่วยตัดรสและเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กได้ถึง 4 เท่า จะใส่บนสลัดผักใบเขียว หรือทาบนขนมปังโฮลวีตกับมะเขือเทศ ก็เป็นเมนูที่ถูกปากและมีประโยชน์มาก หัวใจสำคัญคือ ต้องกินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง โดยแต่ละครั้งประมาณ 3-4 ออนซ์หรือ 1 กระป๋องมาตรฐาน แต่ถ้าต้องการผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด ควรกินภายใน 1 ชั่วโมง หลังจากเดิน ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ใช้ขา เพราะกล้ามเนื้อจะดูดซึมโปรตีนได้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้น ที่หมู่บ้านตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ผู้สูงอายุที่แข็งแรงที่สุดมักกินปลาซาร์ดีนแทบทุกวัน พวกเขามักกินคู่กับผักและน้ำมันมะกอกเป็นมื้อกลางวัน และแม้อายุเกิน 90 ปี หลายคนยังปีนทางชันริมทะเลได้สบายๆ สิ่งนี้สะท้อนว่าการกินปลาซาร์ดีนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลจริงต่อความแข็งแรงของร่างกาย ผลวิจัยยังพบว่า หลังจากกินปลาต่อเนื่องเพียง 8 สัปดาห์ ผู้สูงวัยมีแรงขาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน การเดินเร็วขึ้น และรู้สึกว่าขามั่นคงกว่าเดิม อันดับที่ 3 ถั่วดำ และถ้าปลาซาร์ดีนคืออาหารที่ช่วยสร้างพลังจากภายในลึกๆ อาหารถัดไปคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยหยุดยั้งการเสื่อมของกล้ามเนื้อตามอายุอย่างแท้จริง อันดับที่ 3 ถั่วดำ อาหารทรงพลังอันดับ 3 ที่ช่วยรักษาพลังขาให้แข็งแรงแม้ในวัย 90 ปี คือถั่วดำ และเหตุผลเบื้องหลังความสามารถนี้ช่างน่าทึ่งจนคุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ตามรายงานวิจัยด้านผู้สูงอายุของประเทศไทย พบว่าผู้สูงอายุที่กินถั่วดำอย่างน้อย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ มีกล้ามเนื้อขาที่ดูเหมือนคนอายุน้อยกว่าถึง 10-15 ปี เมื่อสแกนด้วยเครื่อง MRI เทคโนโลยีตรวจโครงสร้างเนื้อเยื่อแบบละเอียด เพราะในถั่วดำมีสารอาหารเฉพาะที่ทำงานร่วมกันเหมือนวงออเคสตรา เพื่อสร้างและปกป้องมวลกล้ามเนื้อขา อันดับแรกคือโปรตีนจากพืชที่มีมากถึง 15 กรัมต่อถ้วย แต่ไม่ใช่แค่ปริมาณ เพราะโปรตีนจากถั่วดำอุดมไปด้วยกรดอะมิโนอย่างไลซีน ซึ่งมีคุณสมบัติกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ และในขณะเดียวกันยังช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อด้วย เป็นเหมือนการสร้างและปกป้องกล้ามเนื้อไปพร้อมๆ กันในทุกคำที่คุณกิน แต่สิ่งที่ทำให้ถั่วดำไม่เหมือนถั่วชนิดอื่น คือแป้งทนต่อการย่อย หรือ resistant starch ที่ทำหน้าที่เป็นอาหารของแบคทีเรียดีในลำไส้ แบคทีเรียเหล่านี้จะผลิตกรดไขมันสายสั้น ชื่อว่าบิวไทเรตซึ่งเดินทางผ่านกระแสเลือดไปยังกล้ามเนื้อขา และเปิดการทำงานของยีนที่ยับยั้งการเสื่อมของกล้ามเนื้อตามอายุ มีงานวิจัยที่พบว่า ผู้สูงอายุที่มีระดับบิวไทเรตสูงในเลือด มีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าคนทั่วไปถึง 35%นี่คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อจากภายใน ไม่ใช่แค่เรื่องของโปรตีนเท่านั้น นอกจากนี้ ถั่วดำยังอุดมไปด้วยแมกนีเซียมประมาณ 120 มิลลิกรัมต่อถ้วย ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ เพราะมันช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวหลังหดเกร็ง หากขาดแมกนีเซียม กล้ามเนื้อขาจะอยู่ในภาวะหดตัวบางส่วนตลอดเวลาทำให้รู้สึกอ่อนแรง เป็นตะคริว หรือรู้สึกว่าขาหนัก
ถั่วดำยังมีโฟเลตประมาณ 250 ไมโครกรัม ซึ่งมีบทบาทในการสร้างเซลล์กล้ามเนื้อใหม่ และซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอ ส่วนธาตุเหล็กในถั่วดำช่วยลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อขณะใช้งาน แต่ข่าวร้ายคือหลายคนกลับทำลายคุณค่าทางโภชนาการเหล่านี้ ด้วยการเตรียมถั่วดำผิดวิธี ถ้าใช้ถั่วดำกระป๋องต้องล้างให้สะอาดเพื่อลดโซเดียมลงประมาณ 40% แต่ถ้าเป็นถั่วดำต้มเอง อย่าทิ้งน้ำต้ม เพราะน้ำนี้อุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญ วิธีเตรียมถั่วดำที่เหมาะที่สุด เริ่มจากการแช่ถั่วดำแห้งข้ามคืน ในน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือมะนาว1ช้อนโต๊ะ วิธีนี้จะช่วยสลายกรดไฟติก ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุ หลังจากแช่แล้วเทน้ำทิ้ง แล้วต้มด้วยน้ำสะอาดใหม่ พร้อมใส่สาหร่ายคอมบุลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มแร่ธาตุและทำให้ย่อยง่ายขึ้น ต้มด้วยไฟอ่อนประมาณ 90 นาที ให้ถั่วนุ่มแต่ยังคงรูปร่างอยู่
ที่สำคัญคือช่วงเวลาที่กิน การกินถั่วดำประมาณ 4-5 ชั่วโมงก่อนนอน จะให้กรดอะมิโนที่ปล่อยช้า ช่วยป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อที่มักเกิดขึ้นในช่วงหลับลึก ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้สูงอายุมักสูญเสียกล้ามเนื้อมากที่สุด เป้าหมายคือกินถั่วดำปรุงสุกประมาณครึ่งถ้วย อย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ และควรกินร่วมกับธัญพืชเต็มเมล็ด เช่น ข้าวกล้องหรือควินัว เพื่อให้ได้โปรตีนสมบูรณ์แบบที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ ในคาบสมุทรนิโคยา ประเทศคอสตาริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่อายุยืนของโลก ผู้สูงวัยที่แข็งแรงที่สุดจะกินถั่วดำแทบทุกมื้อ โดยมักบดและปรุงรสด้วยยี่หร่าและกระเทียม ซึ่งช่วยเพิ่มฤทธิ์ต้านการอักเสบ และปกป้องกล้ามเนื้ออีกขั้น การเปลี่ยนแปลงอาจเห็นได้ชัดเพียงในเวลา 10 สัปดาห์ ผลวิจัยพบว่าผู้ที่เพิ่มถั่วดำในมื้อประจำวัน สามารถเพิ่มแรงขาได้ถึง 25% และหลายคนบอกว่าสามารถขึ้นบันไดได้สบายขึ้น เดินไกลขึ้นโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ถั่วดำคืออาหารที่ช่วยป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าคุณอยากย้อนอายุเซลล์กล้ามเนื้อให้กลับมาเหมือนวัยหนุ่มสาว อาหารต่อไปนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีบางอย่างที่ช่วยให้คุณได้เห็นหรือเข้าใจตัวเองมากขึ้น ขอเชิญพิมพ์เลข 3 ไว้ในช่องคอมเมนต์ หรือจะเขียนเล่าความรู้สึกของคุณตอนนี้ก็ได้ครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องวัยแห่งความสุขเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราเลยครับ เพราะทุกข้อความทุกการรับชมทำให้เรามีพลังจะสร้างสรรค์คลิปที่อบอุ่น มีประโยชน์ และส่งต่อความหวังเล็กๆ ให้กับหัวใจของใครอีกหลายคน อันดับที่ 2 ไข่ อาหารทรงพลังอันดับที่ 2 ที่ช่วยเสริมสร้างขาที่แข็งแรงอย่างน่าทึ่ง แม้ในวัยเกิน 90 ปี ก็คือไข่ครับ และงานวิจัยล่าสุดได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราทั้งหมด เกี่ยวกับบทบาทของไข่ในการเสริมกล้ามเนื้อขา จากการศึกษาครั้งสำคัญโดยมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า ผู้สูงวัยที่กินไข่วันละ 1-2 ฟอง มีการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อขาสูงกว่าคนที่กินไข่ขาว คือไม่กินไข่แดงเลยถึง 51% ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจ เพราะมันหักล้างความเชื่อเก่าที่ว่าไข่ขาวดีกว่าในการสร้างกล้ามเนื้อ ทั้งที่ความจริงแล้วไข่แดงต่างหากคือหัวใจของพลังฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ไข่มีโปรตีนคุณภาพสูงที่สุดในโลก โดยมีค่าความสมบูรณ์ทางชีวภาพ หรือ biological value เท่ากับ 100 นั่นหมายความว่าร่างกายของเราสามารถใช้กรดอะมิโนจากไข่ได้ 100%ทุกหยด อย่างไม่มีส่วนใดเสียเปล่า และไม่ใช่แค่ปริมาณ แต่เป็นคุณภาพของกรดอะมิโนในไข่ที่ช่วยฟื้นฟูม้ามกล้ามเนื้อด้วยจริง ในผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อลดลงตามวัย แต่สิ่งที่ทำให้ไข่โดดเด่นในการเสริมสร้างขาคือไข่แดงครับ ในไข่แดงมีวิตามิน โคลีน และลิวซีน ที่อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งสามารถกระตุ้นสวิตช์การเติบโตของกล้ามเนื้อ หรือที่เรียกว่า mTOR pathway ยิ่งถ้ากินหลังจากที่ขาได้ใช้งาน เช่นเดิน หรือออกกำลังกาย mTOR pathway จะถูกกระตุ้นมากกว่าปกติถึง 3 เท่า ทำให้กล้ามเนื้อขาได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ พูดง่ายๆ คือ กินไข่ตอนที่กล้ามเนื้อกำลังหิว จะยิ่งซ่อมแซมได้เร็ว โคลีนในไข่แดงนั้นมีประมาณ 147 มิลลิกรัมต่อฟอง และนี่คือสารสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันใช้ในการสร้างอะซิทิลโคลีน สารสื่อประสาทที่ส่งสัญญาณให้กล้ามเนื้อขาทำงาน หากร่างกายมีโคลีนไม่พอ สัญญาณจาก brain จะไม่สามารถส่งไปยังกล้ามเนื้อขาได้ชัดเจนทำให้ขาอ่อนแรงและทรงตัวไม่ดี นี่อาจเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนว่าทำไมหลายคนล้มบ่อยโดยไม่มีสาเหตุ นอกจากนี้ไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน B12 ซีลีเนียม และฟอสฟอรัส ซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นต่อการผลิตพลังงานภายในเซลล์กล้ามเนื้อ วิตามิน B12 ยังมีบทบาทในการป้องกันภาวะกล้ามเนื้อฝ่อในผู้สูงอายุ โดยสนับสนุนการสร้างเซลล์ใหม่ และช่วยระบบประสาทให้ทำงานได้ไวและแม่นยำมากขึ้น แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ วิธีปรุงไข่ครับ เพราะมันมีผลมากต่อเอฟเฟกต์ในการเสริมกล้ามเนื้อ ไข่ลวกแบบไข่แดงยังเยิ้ม หรือไข่ดาวน้ำ จะคงคุณค่าสารอาหารได้ดีที่สุด และย่อยง่ายที่สุด ในทางกลับกัน การต้มไข่จนแข็ง หรือทอดจนไหม้เกรียม จะทำลายวิตามินที่ไวต่อความร้อน และทำให้โปรตีนย่อยยากขึ้น ไข่เจียวทอดน้ำมันที่ไหม้เกรียมอาจจะทำให้คุณอิ่ม แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยต่อสุขภาพกล้ามเนื้อ
วิธีที่ดีที่สุดคือ ต้มน้ำให้เดือดเบาๆ แล้วใส่ไข่ลงไปต้ม 6-7 นาที จะได้ไข่ลวกที่สมบูรณ์แบบ ถ้าอยากทำไข่คน ควรใช้ไฟอ่อน คลุกเคล้าอย่างช้าๆ ด้วยเนยจืด หรือน้ำมันมะกอก และยกออกจากเตาในขณะที่ไข่ยังครีมมี่อยู่เล็กน้อย สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้แหละที่ทำให้ไข่ธรรมดากลายเป็นยาอาหารที่แท้จริง และที่สำคัญมากไม่แพ้กันก็คือ เวลาในการกินไข่ ถ้าคุณกินไข่2-3ฟองภายใน 30 นาที หลังจากเดินตอนเช้า หรือทำกิจกรรมที่ใช้ขา จะสามารถเพิ่มการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อได้มากขึ้นถึง 280%เมื่อเทียบกับการกินไข่แบบสุ่มเวลา ช่วงเวลานี้คือหน้าต่างทองคำที่กล้ามเนื้อจะดูดซึมสารอาหารอย่างเต็มที่ สำหรับคนที่กังวลเรื่องคอเลสเตอรอลขอให้สบายใจได้ครับ งานวิจัยล่าสุดที่ศึกษากับกลุ่มคนกว่า 500,000 คนทั่วโลก พบว่าการกินไข่วันละ1ฟอง ไม่เพียงไม่เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ แต่ยังดีต่อสุขภาพหลอดเลือดหัวใจ โดยเฉพาะในผู้สูงวัย กุญแจสำคัญอยู่ที่ต้องกินทั้งฟอง ไม่ใช่แค่ไข่ขาว เพราะสารอาหารในไข่แดงจะช่วยให้ร่างกายจัดการกับคอเลสเตอรอลได้อย่างเป็นระบบ และเมื่อไข่ถูกกินในปริมาณที่เหมาะสม ร่วมกับอาหารอื่นที่สมดุล ผลลัพธ์ที่ได้จะดีต่อร่างกายในระยะยาว
เป้าหมายคือกินไข่วันละ 1-2 ฟอง และถ้าคุณต้องการเสริมความแข็งแรงของขาเป็นพิเศษ สามารถเพิ่มเป็น 3 ฟองต่อวันได้ นักกีฬาผู้สูงวัยหลายคนที่ยังวิ่ง ปั่นจักรยาน หรือแข่งขันกีฬา กินไข่วันละ2ครั้ง โดยมื้อเช้าเป็นไข่ลวก และมื้อเย็นเป็นฟริตตาต้าไข่กับผัก ซึ่งนอกจากช่วยกล้ามเนื้อแล้ว ยังช่วยให้พลังงานคงที่ไม่เหนื่อยง่าย ผลลัพธ์นั้นชัดเจนครับ ผู้สูงอายุที่กินไข่เป็นประจำทุกวัน สามารถรักษาความแข็งแรงของขาให้อยู่ในระดับเทียบเท่าคนที่อายุน้อยกว่าถึง 20 ปี มีงานวิจัยที่พบว่าพวกเขาเดินเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อันดับที่ 1 ปลาแซลมอนธรรมชาติ อาหารที่ทรงพลังที่สุดในการรักษาขาที่แข็งแรง แม้ในวัยเกิน 90 ปี คือปลาแซลมอนธรรมชาติครับ และงานวิจัยเบื้องหลังนั้นทรงพลังถึงขั้นที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกปลาแซลมอนว่า น้ำพุแห่งหนุ่มสาวสำหรับกล้ามเนื้อเลยทีเดียว เพราะมันไม่ใช่แค่อาหารทั่วไป แต่คือเครื่องมือฟื้นฟูพลังของขาในระดับเซลล์ จากการศึกษาของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าผู้สูงวัยที่รับประทานปลาแซลมอนธรรมชาติ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ มีการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อใกล้เคียงกับคนวัยหนุ่มสาว และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ แรงขาที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง 68%ภายในระยะเวลาเพียง 16 สัปดาห์ นั่นเทียบเท่ากับการย้อนวัยขากลับไป 20-30 ปี โดยไม่ต้องใช้ยาแม้แต่นิดเดียว เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปลาแซลมอนธรรมชาติมีพลังวิเศษขนาดนี้ก็คือ สารธรรมชาติที่ชื่อว่าแอสตาแซนทิน นี่คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ให้สีชมพูอมส้มกับปลาแซลมอน และมันมีคุณสมบัติที่ไม่มีอาหารชนิดใดเทียบได้ เพราะแอสตาแซนทินสามารถแทรกซึมเข้าไปลึกในไมโตคอนเดรียของกล้ามเนื้อ และป้องกันความเสียหายจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้กล้ามเนื้อเสื่อมตามวัย เปรียบเหมือนคุณติดโล่ป้องกันให้โรงงานพลังงานในกล้ามเนื้อของตัวเอง ไม่ให้แก่ก่อนวัย แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดครับ ปลาแซลมอนธรรมชาติยังรวมสารอาหารเสริมกล้ามเนื้อไว้อย่างครบถ้วนในชิ้นเดียว ในปลาแซลมอนน้ำหนัก 3 ออนซ์หรือประมาณ 85 กรัม มีโปรตีนสมบูรณ์แบบถึง 22 กรัม มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ในระดับสูง ช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อ มีวิตามินดีในรูปแบบ D3 ซึ่งพบได้ยากในอาหารทั่วไป และยังมีครีเอทีนที่ช่วยส่งพลังงานให้กล้ามเนื้อหดตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในอาหารชิ้นเดียว ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริม โอเมก้า 3 ชนิด EPA และ DHA ที่อยู่ในปลาแซลมอนธรรมชาติ จะถูกดูดซึมเข้าไปในเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อโดยตรงทำให้กล้ามเนื้อตอบสนองต่อสัญญาณการเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น และเสื่อมช้าลง งานวิจัยพบว่าปริมาณโอเมก้า 3 ในปลาแซลมอนธรรมชาตินั้น สูงกว่าปลาแซลมอนเลี้ยงถึง 4 เท่า นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องเลือกแบบจับธรรมชาติเท่านั้น เพราะคุณค่าทางชีวภาพนั้นเหนือชั้นกว่าหลายเท่า นอกจากนี้วิตามินดีที่พบในปลาแซลมอนธรรมชาตินั้น อยู่ในรูปแบบ D3 แบบเดียวกับที่ร่างกายสร้างจากแสงแดด และในปลาเพียง1เสิร์ฟก็ให้วิตามินดีเกินกว่า 100%ของความต้องการต่อวัน วิตามินดีนี้ทำงานร่วมกับโปรตีนอย่างมีพลัง ช่วยกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดกล้ามเนื้อ เพื่อฟื้นฟูและสร้างเนื้อเยื่อใหม่ แม้ในวัย 80 หรือ 90 ปี ก็ยังสามารถเสริมกล้ามเนื้อได้ และสิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ แต่ประเด็นสำคัญอีกอย่างที่คนมักมองข้ามคือ วิธีปรุงปลาแซลมอนครับ ถ้าอยากได้คุณค่าทางอาหารเต็มที่ ควรใช้ความร้อนต่ำและไม่ลอกหนัง วิธีที่ดีที่สุดคืออบหรือจี่บนกระทะด้วยไฟอ่อน 12-15 นาที ที่อุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียส จนเนื้อสุกพอดีแต่ยังฉ่ำไม่แห้ง การปรุงด้วยไฟแรงจะทำลายโอเมก้า 3 ที่ละเอียดอ่อน และทำให้โปรตีนย่อยยากขึ้นถึง 40%ควรปรุงรสเบาๆด้วยเกลือทะเล เลมอน และสมุนไพรไทยเล็กน้อย จะช่วยให้กล้ามเนื้อเก็บน้ำและยืดหยุ่นได้ดีขึ้น และยังส่งเสริมระบบไฟฟ้าในเซลล์กล้ามเนื้อให้ทำงานลื่นไหลยิ่งขึ้นด้วย หนังปลาคือขุมพลังครับ เพราะมีความเข้มข้นของโอเมก้า 3 สูงที่สุด และควรรับประทานร่วมด้วยเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด หลายคนมักเลี่ยงเพราะกลัวมันเยิ้ม แต่แท้จริงแล้วมันคือแหล่งพลังงานที่ช่วยให้ขาเราทำงานได้ทรงพลังยิ่งขึ้น ช่วงเวลากินก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ถ้าคุณกินปลาแซลมอนภายใน 2 ชั่วโมงหลังจากกิจกรรมที่ใช้ขา เช่น เดินหรือยืดเหยียด กล้ามเนื้อจะดูดซึมโปรตีนได้ดีที่สุด และลดการอักเสบที่เกิดจากการใช้งานได้ทันที ช่วงเวลานี้เรียกว่าหน้าต่างทองคำของกล้ามเนื้อ ซึ่งควรใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ขนาดที่แนะนำคือ 120-180 กรัมต่อมื้อ ซึ่งให้โปรตีน 30-45 กรัม ถือว่าเป็นปริมาณทองคำสำหรับการสังเคราะห์โปรตีนในผู้สูงวัย ควรกินอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ และเว้นวันบ้าง เพื่อให้ระดับโอเมก้า 3 คงที่ในกล้ามเนื้อ ด้วยอาหารทรงคุณค่าทั้ง 5 ชนิดที่เราเรียนรู้กันในวันนี้ ซึ่งต่างมีบทบาทเฉพาะในการปกป้อง ฟื้นฟู และเสริมสร้างกล้ามเนื้อขา หากคุณค่อยๆ ปรับเข้ามาในชีวิตประจำวัน เริ่มจากแค่ 1 หรือ 2 อย่าง แล้วจึงค่อยเพิ่มขึ้นทีละนิด ร่างกายจะเริ่มฟื้นกำลังอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่รู้สึกฝืนหรือเหนื่อยเกินไป เหมือนการค่อยๆ รดน้ำต้นไม้ ให้รากอย่างลึกและงอกงามอย่างมั่นคง จงจำไว้ว่าความสม่ำเสมอนั้นสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบครับ เพราะขาของคุณได้พาคุณผ่านกาลเวลามาหลายสิบปี และวันนี้มันยังสามารถพาคุณเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยพลังจากอาหารที่ได้รับการพิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ เพียงแค่เราให้โอกาสตัวเองได้ฟื้นคืน คุณยังมีโอกาสออกเดินทางครั้งใหม่ ไม่ว่าจะในวัยใดก็ตาม ไม่ใช่แค่เดินได้ แต่เดินอย่างมั่นใจ พร้อมรอยยิ้มและศักดิ์ศรี หากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้น่าสนใจ และเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์กับชีวิตคุณจริง ๆ ขอกรุณาช่วยกดถูกใจ กดติดตามช่องวัยแห่งความสุข และแบ่งปันคลิปนี้ให้กับคนที่คุณคิดว่าอาจต้องการข้อมูลนี้ครับ เพราะการสนับสนุนจากคุณคือแรงใจสำคัญ ที่ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีความหมาย มีคุณค่า และใช้ได้จริงสำหรับทุกคน ขอบคุณจากใจที่รับชมจนจบครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ